สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าครับนี่กับบ่าวเมืองศรีV2ครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งพ่อใหญ่ใบยกร่องมันครับบาดนี้ ดินเปียกๆเละๆครับนี่มาเบิ่งวิธีพ่อใหญ่ใบแล้วยกแน่ครับนี่ ขนาดเราใส่ผานหกนะครับพี่น้องนี่ บ่มีผานยกร่องนะครับนี่ใส่ผานหกยกเอาเลยครับพี่น้องนี่
บอกว่า มันคู่ใหญ่เนี่ยมันหลีกมันลม
อ๋อ
แฟนครับเป็นมามึง มันมาหลีกมันลมออกนะ
หม่องนี้มันลมครับว่าสันก็เลยลบออกจักหน่อยครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ใช่ปัญหาครับ
คันมันคู่หน่อยกว่านี้เดี๋ยวน้ำมาจากป่ามันสิท่วม มันต้องเฮ็ดมันคู่ใหญ่ไว้
อ๋อมันลมน้ำหม่องนี้
ลมที่
โอ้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 
ตอนนี้จะดีอยู่ มันลม ลมแห้ง
หม่องนี้มันลมนะครับพี่น้องพ่อใหญ่ใบเราก็เลย เว้นออกจักหน่อยครับ นี่ล่ะครับวิธียกล่องของพ่อใหญ่ใบครับนี่ ใส่ผานหกครับพี่น้อง อุ้ย ฝีมือบ่ครับ อุ้ยขนาดดินเละๆเด้อครับพี่น้องนี่ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับพี่น้อง ถือว่าบ่ได้เป๊ะแห้งนะครับนี่ ถือว่าโอเคครับนี่
เวลายกออกมันแบบนี้ อันใส่สมาธิพอสมควรนะครับเด้อ
ว้ายคันบ่มีฝีมืออีหลีมันยกบ่ได้เด้นี่
ใส่สมาธิเร่งในการเร่งนำ
เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาผานยกล่องเฮ็ดเนาะ
แม่น
เฮาใส่ผานหกครับพี่น้อง
สายตา
นี่ครับก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่ อุ้ยซื่ออาลาเลยครับพี่น้อง ซื่อว่าแม่นไม้บรรทัดพู้นละ
ก็มีการเลี้ยวแน่นอน
แต่ว่ามันก็เปแน่นิดหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่ามันดินมันเละครับ ถ้าดินบ่เละบ่หยังนี่บ่ว้าย
เราหูแล้วว่า เราหูแล้วได้ว่าเรา มันงอหน่อยนึงเราบอกแล้ว
แต่ว่าก็บ่ใช่ปัญหาครับแต่ก็ถือว่าธรรมดาครับเพราะว่ามันดินมันเละครับ ถ้าดินบ่เละบ่หยังเนี่ยบ่ว้ายเพิ่นผู้ใบนี่เฮ็ดนี่ ห่วย ซื้ออาลาโลดแล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่
ถ่ายตอนแต่ว่าเราเล็งคู่มันนี่ให้แฟนคลับมามึงแน่ ว่าสายตาเราสิบ่สามารถที่จะเล็งมาหาเฮาได้ปานใดเด้ เราสิเอียงมึงล่องรถล้อหน้าของรถนี่เป็นจังไดมันเป๋ส่ำใดเราสิเล็ง
นี่ครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับนี่ฝีมือของพ่อใหญ่ใบครับนี่เราเร่งล้อหน้าเลยนะครับบางทีล่ะ เลี้ยงล้อหน้าให้มันสม่ำเสมอกันมาเลยครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ ฝีมือลาวเป็นไงครับนี่ สิอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคครับนี่ โอ้โห ระวังไม้ยูคา ตอนไถหว่างหั้นนี่ประมาณไร่กว่าๆ ไถอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับนี่ บาดนี้เดี๋ยวถ้าชมเบิ่งฝีมือว่าตอนยกร่องสิโดนบ่ครับนี่
มื้อนี้รับงาน พ่อใหญ่นายรับงาน มีงานไถกับงานดัน นี่คัดจากนี้ไปล่ะครับ ไฮ่นั่นเป็นไฮ่ของแม่พร
ครับ
พ่อพงษ์ บ้านเกินครับ ตัวนี้
เดี๋ยวออกจากนี่ก็แม่นเลยล่ะครับนี่
แม่นครับ
บรรยากาศดีหลายครับ ได้ยินแต่เสียงนกฮ้องครับนี่
นกอิหยังเนาะ นกกระบ้าตาฟางบ่นั่น
จังว่าเด้อนี่เด้อ
เสียงนกกระบ้าบ่
เพิ่นม่วนเพิ่นเบิ่งติล่ะครับ นั่นล่ะสไตล์ของพ่อใหญ่ใบล่ะครับ ถูกต้องแล้ว ขึ้นรถต้องมีการมีเสียงครับ ต้องดังปอกๆ แป๊กๆ นะครับพี่น้อง
มันเป๋ เราก็เลยตั้งคันท้ายอีก ตั้งใหม่
ลาวว่ามันเป๋ก็เลยตั้งผานขี้เมาใหม่แหน่จักหน่อยครับ
มันสิดื้อลาวบ่ได้นะ ห้ามดื้อ <laughs> คันท้ายนี่ห้ามดื้อลาว เพราะว่าลาวฮู้ในพวงมาลัยเลยว่า
โอ้ เพราะว่าลาวฮู้ไปเลย
แม่น ลาวฮู้เลยว่าพวงมาลัยมันสิบังคับยาก เพราะว่าคันท้ายมันฝืน ดินมันเป๋ปุ๊บลาวสิตอกเลย
นี่ล่ะครับ เพลาเดียวกะซ่างครับ ขึ้นอยู่กับตั้งผานขี้เมาครับพี่น้อง
คนต้องมีทักษะนำ
แม่นครับ
ไถฟอร์ดมันคันใหญ่นะครับ
ต้องเก่งพอสมควรเลยครับนี่
ครับ มันคันใหญ่แล้วก็บ่มีเพลาหน้าแล้วก็ต้องใช้สมาธินะครับในการขับ
เนี่ยมันเพลาเดียวเนาะ
ครับ มันบ่พ่อใหญ่นายเฮ็ดยามใดเป๋ยามใดพ่อใหญ่ใดมีแต่ไหลลง
โอ้ โอ้ มันเละครับ มันเละครับพี่น้อง เออ เอ้ย บาดนี้ตั้งใหม่ งาม อู้ อุ้ย เราตั้งผานขี้เมาใหม่ครับนี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
แต่ว่ามันลึกโพดแล้วอะ
บ่ เนี่ยมันดินมันเละโพดผมว่าเนาะ ก็ถือว่าธรรมดาอยู่ครับส่ำนี้
เมื่อวานนี่จะพอดีมากๆ
แม่นครับ คันมื้อวานนี่นะว่าพอดี แต่ว่า
มันฮ้อนหยัง ฮ้อนฝนลงมา
แม่น คันดินเปียกก็สิดีอย่างหนึ่งแหละครับ มันบ่ง่าย ยาวไปครับ ยาวไป นี่แหละครับ สูตรของพ่อใหญ่ใบครับ คร่าวๆ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ แม่นที่ว่าถ้าแม่นเป็นดินเละ หรือว่าดินเปียก ดินบ่เปียก ดินแข็ง ลาวก็ยกได้ครับพ่อใหญ่นี่ ลาวได้ทุกอย่างครับ สำหรับเพิ่นผู้ใบ้นี่
แต่ว่าลาวบ่ได้แต่เมียเท่านั้นล่ะ
อ้าว เอาเลยเด้อ บัดนี้ลาวบ่ได้แต่ โอ้ย
เว้าเยาะเย้ยเสี่ยวกันมัน บักเสี่ยวนี่มันบ่ได้แต่เมียนะเท่านั้นล่ะ มันได้อย่างอื่นมันได้เบิด
พี่น้องเอ้ย อย่างอื่นได้เบิดครับ โอ้ย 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 ตกหลุมครับ ตกหลุม โอ้ย โอ้ย กระแตหูผมบ่ได้ยังนะครับนี่ เสียงคำรามปานนี่ โอ้ พ่อใหญ่ใบเฮ็ดหยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย ที่ผมเว้าแฮงนี่บ่แม่นหยังเด้อครับ กระแตหูผมมันบ่ยั้งแล้ว พ่อใหญ่ใบเหยียบแฮงโพด อู้ รถก็สิเป๋แหน่จักหน่อยครับ มีหัวบ่
โอ้ย บ่ดอกมันน่าดอก หัวบ่นี่ นี่ล่ะ คู่น้อย คู่น้อย คู่หลายๆ
บ่ว่าแต่รถเป๋ครับมื้อนี้ คนก็เป๋คือกันครับ ย่างยากจิบหายเลยมื้อนี้ โอ้ย ดินมันเละโพด ย่างก็มื่นหน้ามื่นหลังอยู่ครับนี่ มื่นบ่พอครับ ขี้ตมติด โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวสิจัดให้พี่ให้น้องเบิ่งกันไปยาวๆ ไปเลยครับมื้อนี้กับรถไถฟอร์ดเฮาเพลาเดียวครับพี่น้อง เพิ่นผู้ขับก็แม่นมาเพิ่นผู้ใบ้นี่ล่ะครับพี่น้อง อย่างอื่นเป็นเบิดคล่องเบิดครับ แต่ว่าเว้าบ่ได้ครับพี่น้อง สั่งงานนี่สั่งเทื่อเดียวก็แล้วเลยครับ บ่ให้สั่งหลายเทื่อครับเพิ่นนี่ สั่งเทื่อเดียวกันเข้าใจเลยครับ งึกหัวขึ้นรถ ทำการแสดงให้พี่ให้น้องเบิ่งไปเลยครับนี่ โอ้ <coughs> ต้องไหวเด้อ ต้องไหวเด้อพ่อใหญ่ใบ เอาใจซอย ใจซอยไปนี่ เดี๋ยวบ่าวเมืองศรีV2 ให้กำลังใจครับมื้อนี้ สู้ๆ ครับพ่อใหญ่ใบเฮา จังได๋ก็แล้วล่ะมื้อนี้ ใกล้สิแล้วล่ะครับ เหลืออีกประมาณข้างละสี่ห้าข้องครับพี่น้อง นี่หน้าตาของเพิ่นที่ว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วครับนี่ ยกร่องมันครับนี่ ฝีมือของพ่อใหญ่ใบครับ แต่ว่าใส่ผานหกยกเอาครับนี่ ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้อง ภาพโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ ถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้องนี่ เฮ็ดได้ส่ำนี้ ว้าย ก็แจ๋วแล้วครับพี่น้องเอ้ย ครับ ถ้าปกติแล้ว <coughs> ส่วนใหญ่ก็มีแต่เอาผานยกร่องแหล้วครับ เฮ็ดเอา แต่ว่าตัวนี้เฮาบ่ต้องใส่เลยครับพี่น้อง ใส่ผานหกยกเลยครับ จัดเลยพ่อใหญ่ใบ จัดทรงให้ใหม่ไปเลยครับ โอ้ย แต่หูผมบ่ได้ยั่งนะครับนี่ แสบหูเจ้าๆ เลยพ่อใหญ่ใบเฮ็ดมื้อนี้
รถบ่เคยไถเลิกเนาะ มาเจอรถฟอร์ด
โอ้ย
โอ้ย ต่อเตอร์กับกระเด็นกระดอนขึ้นมาเบิดแล้วรถ เนี่ยมึงต่อแต่สมัยนี้
เออ
บ่ออกเลยนี่
สร้างมันเอาไว้ละ บ่เป็นหยัง สั่งเหยียบอย่างเดียวครับมื้อนี้ น้ำมันเต็มถังอยู่แล้วครับ บ่ต้องย้าน ย่านแต่บ่มีงานเฮ็ดครับ ว่าซั่นพ่อใหญ่ใบลาวว่าครับ อย่างอื่นบ่มีปัญหาครับ สำหรับพ่อใหญ่ใบเฮา สั่งได้ทุกงานครับนี่ เฮ็ดได้ทุกอย่างครับ หนักก็เอา เบาก็สู้ครับ บ่มีหิครับเพิ่นนี่ ทำได้ทุกอย่าง เอาเหลืออีกประมาณสามคลองครับพี่น้อง เดี๋ยวก็แล้วแล้วครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันเบิ่งครับ ติดตามชมกันไปพร้อมๆ กันไปเลยครับนี่ ว่าฝีมือพ่อใหญ่ใบสิใช้เวลาโดนบ่ครับนี่ ยกร่องนี่ครับนี่ โอ้ย ถ้ามันบ่เละของใครเนาะครับเนาะ โอ้ย
โอ้ย 20 เกือบ 30 แถวบ่เนาะ
โอ้ย หลาย หลายเติบอยู่เด้นี่ มานี่ก็สิประมาณสามแถวเด้นี่แม่นบ่ หนองสระเด้อ หนองสระเด้อ แม่น
ไปถมก็ไปถมเนาะ นี่แหละครับ คันไผมีสาฮ้าง พอแต่กระเทินนั่นให้ถม
สระกะสระพอกระเทินเนาะ
ครับ ปลาก็บ่ได้กิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็พอแต่เขามาแทงเอ็นเล่นๆ หัวใส่ ถมซะครับ จะได้พื้นที่เพิ่ม ในการทำการเกษตรของ
เจ้าของ
เฮานะ
ของเจ้าของที่เพิ่นเนาะ
แม่น
สิได้กว้างขึ้นนะครับพี่น้อง
บอกเพิ่นแล้วว่า แล้วพี่นายปลูกมันแล้วก่อน แล้วว่าให้เอามันออกแล้ว แล้วสิบอกมาถมแล้วว่า
ว่าคัน
เพิ่นแล้วว่า
คันถมหั่นก็ห่วย พู้นแหล้วที่เจ้าก็สิได้เอิดเติดเข้าไปพู้นละ ติดทางพู้นละครับ
แม่นครับ แม่น
ติดถนนเลยแล้วนะ
ลองที่ว่าเป็นยังไง
เอ้า พ่อใหญ่ใบยังเก็บมุมฝั่งนั้นอยู่ครับ เพราะว่ามันก็จักแม่นจักเหลี่ยมเนาะ ไฮ่เพิ่นนี่ก็ดีเนาะ
ประมาณหกเหลี่ยมครับ มันนี่มันสี่แล้วเด้
แต่ว่าคลองสุดท้ายเนี่ยก็อาจสิบ่ดีปานใดเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ
แม่น
มันบ่ได้ตรงได้หยังนะครับ โอ้ เป็นตาเละแท้ว่าทางพุ้นวะ ล้อหันติ้วๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย หมุนว่าแม่นบักทั่งเอาเลยเว้ย อุ้ย เรียบร้อยแล้วครับ ฝั่งพุ้นบาดนี้ เหลือแต่ฝั่งนี้แหละครับ ประมาณสามคลองครับนี่ นี่ละ ก็สิอยู่ประมาณนี้ละครับนี่ เดี๋ยวสามคลองนี่ก็แล้วละครับ เดี๋ยวสิมีงานดันอีกงานหนึ่ง แล้วก็งานไถอีกครับพี่น้อง นะ มาแล้วครับ เสียงต้องมาก่อนอยู่แล้วครับ สไตล์พ่อใหญ่ใบเฮา เสียงต้องคำรามมาก่อนละครับ ไผได้เบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับนี่ จากช่องบ่าวเมืองศรีV2 ครับพี่น้อง เอาคลองสุดท้ายแล้วครับ เอาเดี๋ยวคลิปนี้บ่าวเมืองศรีV2 ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม